อาจารย์เอซีว่าดีซีซั่น3กลับมาอีกแล้วค่ะ รับรองว่าซีซั่นนี้นะคะ ทุกอย่างค่ะ ทั้งเหนื่อยครบคุ้ม ไม่ว่าแขกรับเชิญเราอยากได้เราจะทุ่มให้หมด ซึ่งในชีวิตคนเราเนี่ยมีหลายแบบมากบางคนอยากให้ IoT เข้าไปอยู่ในแบบชีวิตการทำงานเขาบางคนอยากแบบว่าชีวิตส่วนตัวได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยคือซีซั่นเนี่ยซีจัดให้ครบที่สุดที่เคยทำมาเลยละค่ะ อะไรง่ายๆเราไม่ทำทุกปัญหาจะถูกแก้ไขด้วย IoT
ซีว่าดี ลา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 ซีว่าดี ลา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 จะเอหรือบี ยังไงก็ไม่เท่าซีว่าดี
ถึงแล้วเหรอเนี่ย และอย่างที่บอกเลยค่ะว่าปีนี้มันจะซับซ้อนยิ่งขึ้นเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำนะคะ ในวันนี้ค่ะ เราไม่ได้มาที่แบบเปิดคิวอยู่หน้าบ้านอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าที่นี่คือสถานที่ผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและวิตามินที่ได้ GMP Bio MT และจะไปเจอกับซุปตาระดับเอเชียกันเลยทีเดียวนะ คนนี้ที่อยากเจอมานานมากเลยนะคะ เป็นหนึ่งใน inspiration ของหลายๆ คนกันเลยทีเดียวซีว่าดีในตอนนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วไปเจอเขากันเลยค่ะ อันนี้ไง ถึงแล้วทาเบบูย่าค่ะแล้วตรงนี้นะคะก็คือตัวโรงงาน BioMT เดี๋ยวเราไปเจอแขกรับเชิญคนพิเศษของเราคนแรกของซีซั่นนี้กันค่ะ มาแล้ว ตรวจนิดนึง เขากำลัง สวัสดีค่ะปอย
สวัสดีค่ะไม่ได้แอปเลย
สวัสดีค่ะ ไม่แอบเลย
สวัสดีค่ะ
อยู่ข้างหลัง
ยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับสู่ออฟฟิศ BioMT โรงงาน BioMT ค่ะ
โรงงานเป็นไงบ้างคะ
ดีมาก
ดีมากใช่ไหมมาช่วงนี้ก็ยังทำงานกันอย่างขยันขันแข็ง
ดีมากๆค่ะ ยิ่งช่วงนี้แหละยิ่งต้องทำเยอะ
จริงเหรอ
ก่อนเราจะไปนั่งคุยกันนะอยากจะดื่มอะไรไหมนี่คือสวัสดิการของพนักงาน
อ๋อ ไม่ได้เป็นพนักงานฟรีไหมคะ
เรายินดีให้ค่ะวันนี้ดื่มอะไรคะ
<laughs> เอาอะไรแนะนำได้เลยเอาชา ก็ได้ค่ะชาโคบรู
cold brew ไหม cold brew อร่อยมาก
ได้เลย
โอเคบาริสต้าคะขอ cold brew หนึ่งที่ขอบคุณค่ะ
มาริสต้าดูเขินๆนะ เราจะกินแบบโคบรูอย่างทุลักทุเลนิดนึงนะคะ
ระวังนะคะ
หาไม่เจอสักทีหลอด ดีมาก ทำไมถึงสวยขนาดนี้คะ
ดีใจนะ ดีใจที่ได้เจอนะคะ Finally ก็ได้เจอกันเราต้องขอบคุณมากที่มาทำอะไรให้ตั้งหลายอย่างจริงๆไม่ใช่
ดีใจมาก น่ารักมากอะหยอดแบบขนาดนี้นะจะบอกทีมงานทุกคนหลงปอยมาก
ไม่ โน่จริงๆมันต้องบอกว่าบอยอะซุ่มนะในการทำโรงงานที่นี่อะคือจริงๆแล้วคือมันมาจากความรู้สึกคือต้นไม้ทั้งหมดในที่ดินเราตรงเนี้ยมันคือต้นตะเบบุยาหรือตะเบบุย่าแต่ว่าอีกชื่อภาษาไทยคือชมพูพันทิพย์ จริงๆแล้ว area ตรงนี้จริงๆเรามันคือโซนออฟฟิศโซนห้องประชุม แต่ว่าเราคิดว่าทำยังไงที่ทำให้ลูกน้องเราแบบมี productivity มี creativity ก็เลยโอเคอาก็สร้างเป็นคาเฟ่ corner ขึ้นมา
คาเฟ่น่ารักน่ารักคาเฟ่ที่นี่นะอยากจะบอกว่าตอนที่มาทำเนี่ยนะคะ ทีม ซีว่าดี IoT ไม่เคยทุ่มเทขนาดนี้ถ้าย้อนกลับไปดู
ดื่มทุกครั้ง
EP ของพี่เจเจตลินนะคะ เอาน้องเจ้านายมาล่อเนี่ยก็แบบติดตั้งเต็มที่แล้ว แต่พอมาเจอปอยจะหนักกว่านะคะ นี่คือ EP ที่บอกได้เลยว่าผ่านมา3 ซีซั่น
ทำทุบไหม ทุบสถิติไหม
ทุบสถิติให้หมดทุกอย่าง ที่นี่มันดูแบบมีบรรยากาศของปอยน่ารักน่ารักอบอวลดู friendly ดูคุยง่ายไปหมด ดีใจมากๆที่ได้ติดหลอดไฟให้ห้องนี้
ขอบคุณมากแต่ดูสิไม่ดู
มองปอยไปต้องเปลี่ยนสีนิดนึง
ไม่ต้องดูก่อนต้องดูก่อนดูการเปลี่ยนสีก่อน
เดี๋ยวสิคะหลอดไฟที่นี่นะบอกได้เลยว่าที่มาติดเนี่ยมีทั้งที่มันเป็นแบบว่าเป็นหลอดแบบที่เป็นเส้นชอบแบบไหนมากกว่ากัน
อือหือ ปอยชอบทุกอย่างเลยแต่ถ้าชอบที่สุดก็ชอบเป็นเส้น
เอาสีอะไรดี
สีน้ำเงิน
น้ำเงินหรอนึกว่าจะชมพูซะอีก ความสว่างโอเคไหมอะ
โอเคมาก
คือถ้าเกิดมันมืดๆเย็นๆหน่อยมันจะสวยมาก มันจะมีไอตัวที่มันเป็นหลอดด้วยของ WiZ นี่มันก็จะเป็นแอปแบบนี้
คือปอย
ได้ลองใช้ใช่ไหม
ใช่เราเห็นไหมคะว่าเวลาเราเลือกสีได้เนี่ยคือมันสามารถ blend ได้แบบไม่จำกัดเลยเนาะมันฟรีมากเลยอะ
โอ้ติดตั้งง่ายมากด้วยเพราะว่าทีมงานที่มาติดตั้งได้เจอใช่ไหมน้องแจ
เจอค่ะ
นค่ะ ปีนติดเองเป็นค่ะทุกอย่างสิ่ง
เอ็นดูนาง
ถ้าเกิดอยากติดเพิ่มหรืออะไรเดี๋ยวใช้ช่างของทาง KnockDoor ก็ได้เป็น partner เราเขาก็เป็นสตาร์ทอัพคนไทยเราชอบช่วยสตาร์ทอัพคนไทย
เก่งเนาะเราชอบคนสตาร์ทอัพ
แล้วไอเดียเขาดีคือเขาก็แบบเหมือนไปรวมช่างสารพัดช่างต่างๆมา
อืม
แล้วก็ EP ที่แล้วว่าไม่ยากมากเพราะว่ามันเป็นแบบบ้านใช่ไหมคะพอมันเป็นบ้านบ้านก็โอเคติดได้แบบพอไปเจอปราบเซียนบ้านพี่เจ
แต่พอเป็นโรงงาน
บ้านพี่เพชรจ้าก็คือหลังคาสูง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 ขึ้นไปเรื่อยๆเราก็เลยแบบคงไม่ไหวแล้วล่ะค่ะถ้าจะใช้ทีมงานเราอย่างเดียวก็เอาช่างแบบจริงจังเลยเพราะว่ากลัวเดี๋ยวไปทำแล้วแบบไม่ได้detail
โอ้โหค่ะ
ที่มันเป็นความเนียบก็เลยให้ช่างเข้ามาช่วย control อีกทีเพราะว่าการติด IoT อ่ะในความเป็นจริงนะมันมีหลายยี่ห้อและมีหลายแบรนด์มาก สิ่งที่แบบทีมเรา concern ที่สุดคือคอนเซปต์ซีว่าดีคือซีลองแล้วซีรู้สึกว่ามันดี แต่ทีนี้พอมันวาไรตี้ว่ากล้อง CCTV ยี่ห้อหนึ่งนี่ยี่ห้อหนึ่งนั่นยี่ห้อหนึ่งเนี่ยมันก็ยากเหมือนกันที่จะ control การทำงานร่วมกัน ผ่านพ้นอะไรมามากมาย เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าแบบพอปอยได้ใช้จริงแล้วแบบเป็นยังไงบ้าง
โอเค ดีค่ะ
ไหนๆติดไฟแล้วต้องแบบทดสอบ skill ของปอยนิดนึงค่ะ
ไม่ถึงว่า English accent ใช่ไหมคะ
อะไรอย่างนี้ในการสั่งแบบ JBL Link View ตัวนี้มันจะสามารถเปิดไฟได
กลัวจังเลยอ่ะ ปาจะพูดเป็นแบบ
้ โอเค Google ก่อนฮะภาษาใต้นิดนึงเหรอ
ภาษาใต้ได้ไหม พูดเล่นนะภาษาโอเคโอเค Google turn on all the light
มาแล้วจ้า
มาแล้วจ้า เห็นไหม มันสามารถเปลี่ยนสีตามอารมณ์ได้ คือตอนนั้นเราทำ Star Party ใช่ไหม
อืม
แล้วก็มันเป็นช่วงคริสต์มาสอะแล้วก็เราเปลี่ยนสีอยู่ตลอดเวลาเลยปอยก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นดีเจที่เปลี่ยนสีไปเปลี่ยนสีมาเพื่อเพิ่มให้รู้สึกว่าเออมันสนุกขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
I see ตอบโจทย์แล้วค่ะปอย
คือช่วง festive อะนึกออกใช่ไหม
happy แหละค่ะ happy
ขอบ thank you Google
ถ้าแบบนี้บางทีคืมอกคืมใจก็ลองแบบสั่งเปิดเพลงอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ
ก็ประจำเลยมันก็บอก Google turn on the music ตอนนี้ปอยจะเริ่มที่จะเลือกเพลงที่มีคลื่น Theta Wave
Theta Wave ที่มันดีกับ Brain Wave
ถูกต้อง
โอ้โห
มันทำให้เวลาทุกคนทำงานไปด้วย มัน up regulate productivity แล้วก็ creativity ของสมอง
อ่ะรู้นะทีม
ใน hippocampus
วันหลังนะคะไม่ต้องเปิดนะคะแบบพวกสาวสาวสาวอะค่ะในที่ทำงานเรา ทำไมเป็นคนมีสาระมากขนาดนี้เราขึ้นไปดูข้างบนกันเถอะ
เอาเปลี่ยนเอาไปไร้สา
ข้างบนมีอะไร
ข้างบนนะคะ
อ้าว ชอบห้องนี้เหมือนกันนะเนี่ยขึ้นมาแล้วมันแบบว่ามีไซส์ของการประชุมแบบแยกส่วนออกมาอีกนิดนึง
ใช่ แล้วตรงเนี้ยปอยดีไซน์เลยว่าให้โต๊ะเนี้ยมันต้องสูงแบบนี้ บางครั้งที่เวลาเราประชุมอ่ะถ้านั่งแบบอย่างนี้เกินไปอ่ะ
อ่า
บางทีอ่ะพลังงานอ่ะมันไม่ขึ้นมาจากพื้น มันจมไปที่ก้นแต่บางทีเรา
เฮ้ยจริงเหรอ
pitching กันอ่ะทำไมเป็นอย่างเงี้ยฮะทำไมไม่ได้นะ
อ๋อ ใช้อารมณ์
เรา discuss กันอ่ะนึกออกปะ เราชอบมุมนี้มากจริงๆแล้วคือเป็นมุมที่แบบนวัตกรรมโคตรๆอะเขาเรียกว่าเป็นมุมไว้แบบว่าโชว์นวัตกรรมเลยอ่ะ
นี่มันพิกัดเดียวเลยนะของแบบซีซั่นนี้พิกัดแรกๆเลยที่ได้ Smart Film ของ PZent ขนาดออฟฟิศเราอะยังไม่ได้ติดตัวนี้เลยล้ำกว่าอีก
แล้วมัน สาเหตุเลยตอนแรกอะค่ะด้วยความที่เราต้องการที่จะแบบ eco friendly
อ่า
เพื่อต้องการที่จะลดการใช้พลังงานไฟฟ้าแต่ปรากฏว่าในโซนนี้มันเป็นโซนที่มันบังเอิญวิวอะมันไปโดนกับสระว่ายน้ำคอนโดของปอยเอง
ติดกับตึกคอนโดข้างหลัง
คอนโดของปอยเองบางทีเวลาเราประชุมกันแบบนี้
อืม
เราก็เขินเวลามีคนมองเรามาตอนแรกก่อนที่จะใช้ Smart Film ตัวนี้นะคะไปลองติดสติกเกอร์ฟิล์มอะปรากฏว่ามันยัง
อ่าฮะ อ่า
see-through พอติดอันเนี้ยคือปอยรู้สึกว่ามันทึบมากแล้วที่สำคัญคือเราอะสามารถใช้ฟังก์ชันตรงเนี้ยเป็นบอร์ดได้ด้วยอยู่ดูดิเวลาเราประชุมงานอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
อืม ใช่เลย
BMT
อ่า
เขียนโมเลกุลเนี่ยเขียน DNA 2สายอะไรอย่างเงี้ย RNA 1สาย
เออ เออใช่นี่ใช้กระจกแบบหลาย utility และที่สำคัญที่ซีชอบก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาติดผ้าม่านอะผ้ายุคนี้มันจะเกาะฝุ่นเยอะมากอันนี้คือแบบทึบเลยโดยที่ไม่ต้องติดผ้าม่าน
ถูกต้องถูกต้อง ทึบเลยไม่มีฝุ่นเลยแล้วปอยชอบมากมาก
อืม ตรงเนี้ยในความ Smart Film อะด้วยความมันกัน UV ได้ด้วย 99%
ๆใช่แล้วมันทึบ
เราก็ยังคงผิวดี
แล้วมันถูกแล้วแสงยังเข้ามาได้ด้วยแต่ว่ามัน่กัน
ใช
UV ฟังก์ชันที่ล้ำอีกอันหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเราสามารถที่จะสร้างโชว์สิ่งมหัศจรรย์ได้ พร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ
โอเค Google เปิด Smart Film
เออ
เห็นไหม
ได้เลยกำลังเปิดใช้งานสมาร์ทฟิล์ม
เรียบร้อย
เห็นปะจริงๆ เราไม่ค่อยเปิดเลย เราไม่เปิดเลย
ค่ะ
เราปิดได้ด้วยรีโมทเหมือนกัน เราปิดด้วยรีโมทปุ๊บ
เยี่ยมมาก สั่งเสียงได้ปิดรีโมทได้แล้วก็ มีแอปด้วยมีแอปด้วย
มีแอปพลิเคชันด้วยเหรอ
มีแอปพลิเคชันสามารถสั่งปิดผ่านแอปได้ด้วยไปโหลดแอปมาใช่ไหมของ
ยัง
PZent นะแล้วสามารถกดสั่งเปิดหรือสั่งปิดได้เผื่อว่ารีโมทหาย
อ่าฮะ มาพูดเลยนะว่าอันนี้ล้ำมากเลยนะ มันคือเหมือนกับออฟฟิศของแบบเทสลา
เออ
ออฟฟิศของเทสลาออฟฟิศของ Google อ่ะ
ยังล้ำกว่านี้อีกได้
คือ
โอเค Google จบการนำเสนอ
เอ้า
ได้เลยกำลังปิดใช้งานการนำเสนอ
แล้วทำไมแอร์ดับไฟดับด้วยอ่ะ
ทุกอย่างดับหมดเลยเพราะว่าถือว่าสมมติเราจะปิดห้องประชุมใช่ไหมแอร์เนี่ยนะคะเราไปติดตั้งแบบเซ็นเซอร์ไว้เรียบร้อยแล้วในการสั่งงานตัวไฟก็เช่นเดียวกันแล้วก็ตัวฟิล์มเหมือนกันถ้าพูดคำว่าจบการนำเสนอเหมือนซีนทั้งห้องนี้จะถูกปิดลงเหมือนกับจะกลับบ้านแล้วรีบ
เพราะว่าเจ๋งมากอ่ะอันนี้เจ๋งๆมาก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 
สุดยอด ซีน IoT ทั้งหมดนี้เนี่ยเริ่มต้นจากตัว Smart Switch ซึ่งสามารถสั่งงานด้วยเสียงก็ได้หรือว่าสั่งงานผ่านแอปพลิเคชันก็ได้ส่วนตัวที่2
อืม
Air ค่ะ Air ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว Spot Control ที่ควบคุมอยู่ตรงนี้แล้วก็เป็นไฟในตัวด้วยเห็นไหม พูดซะจนอยากไปดู Medical Lab แล้วเอารีโมทวางไว้ก่อน
วางไว้ก่อน
เดี๋ยว mix กันเพราะว่าติดตั้งเยอะมาก
ใช่
ไปเดี๋ยวไปดูนะคะคือจริงๆนี่แค่บางส่วนของอุปกรณ์ Smart IoT ของทาง PZent เท่านั้นเดี๋ยวตอนอื่นๆจะมาเต็มมาเต็มหมด
ถูกต้องค่ะ
พอซีรู้ว่าจะมาเรื่องของการติดตั้ง IoT กับโรงงานนะ คืออย่างแรกเลยที่เราตั้งโจทย์กันคือเรื่องของ security สิทธิ์ในการเข้าถึงความปลอดภัยคนนอกเข้าไม่ได้และความปลอดภัยอื่นๆทุกอย่างเลย
ที่สุด
ก่อนอื่นเลยนะคะ คือประตูทางเข้านี้นะคะ ก็จะสามารถใช้ตัวสแกนนิ้วก็ได้ สแกนหน้าก็ได้ หรือจะเป็น
หรือว่าการ์ดหรือว่าบัตรก็ได้
สแกนบัตรปกติใช้แบบไหนอะนิ้วหน้าหรือบัตร
ปอยอาจจะใช้บัตร เพราะว่าพนักงานทุกคนใช้บัตร
ทำไมอะ
แล้วบัตรเนี่ยใช้ได้ประมาณ1,000คนได้เลย member
นอกจากนี้นะมันยังสามารถเอามาแบบ
โอเค
check in check out เวลาการทำงานของพนักงานสำหรับคนที่อยากจะแบบมี HR ในการดูแลอะไรอย่างเงี้ย
พยายามไม่ได้เช็คเรื่องนั้นเท่าไหร่นะแต่จริงๆมันดีมากที่มันเช็คได้ใช่ไหมคะ
ทำไมอ่ะ เข้าไปดูเข้าไปดูอยากเห็นอยากเห็นเดี๋ยวไม่มีภาพประกอบเข้ามาค่ะไหนประตู
เข้าไปดูกันดีกว่าไปเลยค่ะ ได้ อันนี้
HIP อยู่ตรงไหน
นี่ค่ะแต่ไปใช้การ์ดนะ
นี่นะ ใช้การ์ดก็ดี contactless
ดูนะคะ ดูนะคะ ใช้การ์ด
ตกลงค่ะ
ง่ายเร็วมาก
โอ้โหรู้สึกว่ามันมีประตูในประตูในประตูอีกจำนวนมากเลยใช่ไหมเนี่ย
รู้สึกยังไงบ้างคะ กลิ่น
รู้สึกว่ามันสะอาดสะอ้านกลิ่นใหม่มากกลิ่นมันรู้สึกว่าเหมือนโรงพยาบาลนิดๆอ่ะ
ลองนับดูมีประตูกี่ชั้น 1 อันนี้
อันนี้หนึ่งละอ่ะ สอง
2 เดี๋ยวมี 3 แล้วก็มี
ยังมีอีก
4 แต่ก่อนที่เราจะเข้าเปลี่ยนชุดขออนุญาตล้างมือก่อนนะคะ เหยียบตรงนี้ได้เลย contactless
ได้เลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันแล้วนะคะ
ค่ะ
จะเป็นโซนสะอาดในระดับในนี่คือประตูที่ 2
เดินตามปอยจะเข้าในพื้นที่ โอเค
นี่คือประตูที่2เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเสื้อผ้ากัน
จะเป็นรุ่น RFID นะคะตัวนี้เดี๋ยวซีจะเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ
นะคะ
เพื่อให้ได้แบบมาตรฐานในการเข้าไป
ไม่ได้ไม่อนุญาตให้เข้าใช่
ไม่งั้นไม่ให้ใช่ไหม
เดี๋ยวก่อน
ปอยนี่ไม่ได้แกล้งกันใช่ไหม
ยังไปไม่ได้เอาฝุ่นออกก่อน
หลายชั้นมาก
ไปแล้วนะ
ฉันจะตายก็เพราะสติ๊กกี้แม่เนี่ยนะ
ประตูชั้นที่เท่าไหร่ 3
ประตูที่ 3ปอยเราต้องทำสิ่งนี้กันใช่ไหม
ตอนนี้เราก็เข้ามาประตูอันที่3แล้วนะคะ
ผ่านบานที่3มาแล้ว
แต่นี่คือประตูสุดท้ายคือประตูที่4ที่จะเข้าลายผลิตงั้นเราจะเข้าประตูนี้เลยไหม
เข้ามาเลยแล้วจะสังเกตเห็นว่าเริ่มประตูที่4นี้จะเริ่มเป็นประตู auto door หรือเป็นประตูอัตโนมัติแล้วนะคะทีม
ถูกต้องค่ะ
ซีว่าดี IoT เนี่ยมา install ให้เป็นของแบรนด์ Starboard ที่เป็นอุปกรณ์ที่เป็นประตูบานเลื่อนไฟฟ้า
ตอบโจทย์มากๆเพราะว่าโจทย์ที่บอยให้ไปกับทาง
ตอบโจทย์มาก
Starboard ก็คือเราต้องการให้ไม่มีการสัมผัสใดๆกันเกิดขึ้น
contactless
จำได้ไหมคะว่าเรายังมีข่าวออกมาบอกว่าโคโรนาไวรัสเนี่ยอันดับหนึ่งที่มันอยู่ก็คือกลอนประตู
ใช
ถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
่
Starboard ก็เลยตอบโจทย์เรามากก็คือจะไม่มีการมีบานเลื่อนใดๆนั้น
ไม่ต้องแตะอะไรทั้งสิ้น
ก็คือแค่ติ๊กการ์ดอย่างเดียวก็เข้าลายการผลิตได้เลย
ไม่ต้องกลัวประตูหนีบด้วยนะเพราะว่ามีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้จริงปอยรู้ใช่ไหมว่าตรงเนี้ยมันคือแบบว่า
ถูกต้อง
HIP แต่เวลาเปิดประตูเนี้ยเป็นของอีกยี่ห้อนึงคือตัว Starboard ลองลุยดูค่ะ
ต้องขอบคุณ HIP กับ Starboard
งั้นเขาเป็นบัตรเราบ้างก็ได้นะบัตรนี้อะค่ะ
ได้เลยค่ะอันนี้ปอย โปรแกรมไว้แล้ว
ตีด เห็นไหม
ประตูที่ 4นะคะ
ประตูที่4มาละมีห้องอะไรบ้างคะเนี่ยตอนที่เราประชุมทีมในการก่อนติดตั้ง IoT ก็รู้สึกว่าแบบแลบอะไรจะกลางเมืองขนาดนี้
พอเข้ามาในนี้อีกโลกหนึ่งเลยปะต่างกับชั้น2ข้างบนเลยปะคะ
มันก็เหมือนที่เราเห็นภาพกันนะตอนทีมงานทำงานแล้วจะรู้สึกว่ามันครบมากเลยอะมีอะไรบ้างอะ
ถูกต้องอันห้องนี้ค่ะเขาเรียกว่าห้อง In Process Control เป็นห้อง lab นะคะ
อันนี้ก็เห็นว่าเป็น auto door ทุกห้องนะจ๊ะภูมิใจมาก
ห้องเราจะดอทุกห้องเลย ห้องนี้เป็นห้องที่เกี่ยวข้องกับการตอกเม็ดนะคะอันนี้จะเป็นการตอกเม็ดลงมาส่วนอันนี้จะเป็นห้องแคปซูล นะคะ เนื่องด้วยวันนี้นะคะก็มีลายการผลิตทั้งหมด3รูปแบบมันมีทั้งมีการตอกเม็ดแคปซูลแล้วก็แบบผงมันจึงทำให้การวางแผนนะคะในการผลิตเนี่ยมันจะต้องเป็นตามลำดับ
ต้องเป๊ะต้องเป็นไปตามโปรโตคอลทุกอย่าง
ต้องเป๊ะเลยปันเป๊ะเลย ก็เลย double check เลยการติดกล้องหมดทุกห้องเลย
อันนี้ภูมิใจมากเพราะว่าตอนแรกที่ปอยทำการบ้านมาเนี่ยคือทำมาอย่างละเอียดมากว่าเนื่องจากตัวเครื่องจักรทุกตัวเนี่ยยังมีการใช้คนในการควบคุมความมั่นใจเนาะของการผลิตดังนั้นก็เลยคิดว่า security และอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เราแบบ control มันได้ตลอดเวลาเลยคือตัวกล้องเพื่อจะได้หาได้ว่าถ้าเกิดมันเกิดข้อผิดพลาดอะไรเนี่ย
ถูกต้อง ใช
เราเห็นอยู่ในสายตาเราเกือบหมดทั้งหมดนี้นะคะเป็นกล้องวงจรปิดของ
่ ใช่ค่ะ
Pixel ซึ่งติดไป20กว่าตัวเลยค่ะ เพราะฉะนั้นคอนเซ็ปต์นี้ก็จะ anytime anywhere ตามสไตล์ Pixel นะคะว่าอยู่ที่ไหนก็ควบคุมความละเอียดของการผลิตได้
ถูกต้อง แล้วดูทำไมถึงว่าประตูบานนี้ถึงใหญ่พิเศษเป็นเพราะว่าเครื่องจักรเราอะหนัก1 ตันเกือบทุกเครื่อง
โอ้โห เครื่องใหญ่มากนี่เครื่องแบบบรรจุเม็ดก็ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ต้องบอกว่าทั้งหมดนี้นะ HIP เขามีตัว Access Control ด้วยคือเต็มลูปมากเลยนะคะก็คือว่าใครเข้าใครออกเวลาพนักงานทำงานเนี่ยรู้หมดส่วนของ Pixel ก็รู้เหมือนกัน
ถูกต้อง
เพราะว่าสามารถแจ้งเตือนส่งผ่านไลน์ได้ด้วยเผื่อวันไหนที่ปอยไม่อยู่ไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้อง ใช่ แต่ไม่ได้ไปไม่ไป
<laughs> ช่วงนี้ไม่ไปเนาะ
<laughs> ไม่ไปนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นมาตรฐานของอุปกรณ์ Security ในยุคนี้นะคะ ว่ามีการแจ้งเตือนการทำงานผ่านไลน์ได้หมดรู้หมดเลยว่าพนักงานเนี่ยไปเปิดประตูไปเช็คอินเช็คเอาท์เมื่อไหร่และอยู่ตรงจุดไหนบ้างค่ะ แล้วก็แจ้งเตือนผ่านไลน์ด้วยเยี่ยมเลย คือมันสุดยอดมากจริงๆค่ะ จากที่เคยประทับใจปอยอะค่ะมาดูที่นี่เนี่ย คือแบบโรงงานใหญ่กว่าที่เราคิดอีกของ facility ครบทุกอย่างมาก
ขอบคุณค่ะ
เราประทับใจมากปอย แล้วก็วันนี้มีของที่ระลึกด้วยแหมอะไรให้ปอยเดี๋ยวว่าให้เลยมันง่ายเกินไปเนาะคือเพราะว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนฉลาดมาก ต้องเล่นเกมแบบนิดนึงนิดนึงมีแบบของแถม
ได้ค่ะ
คำใบ้ที่ 1 อันนี้เนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ที่พอมี PM 2.5 แล้วเนี่ยพอเรากดเปิดปั๊บเนี่ย
อืม
PM 2.5 หายไป
ยากมากเลยอะ
ยากมากเลยปะ
มันก็คือเครื่องฟอกอากาศ
ถูกต้องค่ะ คำที่ 2 ค่ะ อันนี้นะคะมันเป็นเรื่องของรูมันอยู่ที่ผนังเอาไว้สำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าจิ้มมันเข้าไปเพื่อให้มันทำงานได้มันคือ
ปลั๊กไฟ
ถูกต้องค่ะ ง่ายไปอ่ะดูถูกสติปัญญาปอย ตรีชฎาไปนะ
ไม่เป็นไรปอชอบ
เอายากๆนิดนึงอันนี้นะคะจะเป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างเลโทรแล้วเวลาแบบศิลปินนักร้องเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าแบบอยากจะดังเนี่ยทุกคนก็จะต้องแบบว่าไปออกตึ๊ดๆไปออกตึ๊ดมันคือ
วิทยุ
<laughs> ไม่ถูก <laughs> ตึ๊ด แล้วมันเป็นเครื่องเล่น เครื่องเล่นที่แบบบางทีต้องเอาไป
อ๋อ วีดีเทปอ่ะ
เท
โอเค
ปคาสเซ็ต <laughs> อันที่ 4 ค่ะ อันนี้ก็คือแบบเครื่องเล่นแล้วก็ใส่หูฟังมันคือ
สาวเบ้า
ถูกต้องทำไมรู้ทุกอย่างเลยอ่ะเป็นคนแบบสมองดีและคำสุดท้ายค่ะคำนี้แบบเวลาที่โทรศัพท์มือถือเราแบตหมดเรามักจะต้องยืมอุปกรณ์ตัวนี้มาใช้เสียบมันคือ
Power bank
ถูกต้องทุกอย่าง ง่ายเกินไปวันหลังนะฉันจะต้องแกงมากกว่านี้ค่ะ
โดนแกงอ่ะ
เราจะให้อุปกรณ์ทั้งหมด 3 ชิ้นเป็นของที่ระลึกของซีว่าดี IoT เจิมซีซั่นที่ 3 ตอนที่ 1 นี้เจิมก็คืออุปกรณ์อันแรกคืออุปกรณ์วัดไข้ค่ะ
เชิมเลยค่ะ เย้
ตัวที่ 2 เลยแถม doorbell ให้ด้วย
ต้องใช้ ต้องใช้ค่ะ
และตัวที่ 3 นี่เลยค่ะ JBL Go 3 ค่ะ ตัวนี้กันน้ำด้วยนะคะเผื่อแบบไปฟังเพลงว่ายน้ำใช่แล้วค่ะสามารถที่จะเป็น
อ๋อเป็น loudspeaker เหรอคะ โอเคกูด
Bluetooth speaker
เก๋อะชอบขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณ JBL ขอบคุณซีค่ะ
น่ารักเล็กๆพกพาค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณที่สุดในโลกเลยโอเค
วันนี้ทั้งหมดเนี่ยซีว่าดีมากค่ะ แล้วปอยว่าไงคะ
ปอยว่าดีมากค่ะ
เย
เย้
้ ดีใจมากที่ทำให้ปอยประทับใจมาก
ขอบคุณมากๆเลยประทับใจเกินแบบเกินกว่าที่คิดเยอะมากๆขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณมากที่ให้โอกาสทีมงานในการมาดูแลเรื่องของ IoT นะคะนึกถึง IoT ต้องนึกถึงซีว่าดี
ขอบคุณที่สุดเลย
IoT นะ
นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกัน EP ถัดไปจะเป็นใคร รอดูนะจ๊ะ
ซีว่าดี ลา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 ซีว่าดี ลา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 จะเอหรือบี ยังไงก็ไม่เท่าซีว่าดี